พี่แว่นคะ ทำความสะอาดห้องให้หนูเบิ่งหน่อยค่ะ
โอเค จัดไป
ที่จริงก็จะมาเก็บห้องนั่นแหละมื้อนี้ เพราะว่าบ่ได้เก็บโดนแล้วคือแมวเหมียวซื่อก้อนทอง
นี่ โอเค
มาเริ่มจากตู้เสื้อผ้าก่อนละกันออกไปให้เบิดเลย
เอา
อย่าให้เหลือ
เสื้อ
ผ้าก็มีเยอะแยะนะคะ ส่วนมากก็ไม่ได้ซื้อเองหรอก ของคนนั้นคนนี้เอาให้ แต่ว่าของที่ซื้อเองก็มีอยู่หน่อยนึง แล้วทีเนี้ยมันเยอะมันแน่น ก็คัดๆ ออกเนาะ เวลาใส่เสื้อผ้าจะได้จับๆ มาใส่เลย บ่ต้องเสียเวลา และมื้อนี้ก็ได้ซั้นมาใหม่นะทุกคน ก็ยกออกไปออกมาก็บ่ฮู้สิวางไว้ไส วางไว้นี่ ยกออกไปอะ เพราะว่าบ่อนนี่มันใส่บ่ได้แน่นอน อันนี้อะไรเนี่ยอะ เอาออกไป เอาออกไป อะไรก็ไม่รู้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะลองมาเลื่อนตู้ดูนะทุกคน เพราะว่าแถวหน้าประตูมันน่าจะวางซั้นได้ เดี๋ยวจะเลื่อนตู้ไป อ่ะ ลองเบิ่งสิ อึบ อึบ <sighs> หมดปัญญา มานั่งคิดหาวิธีแป๊บ ลองใหม่อีกครั้งสิ โอ้ย ไม่ได้อ่ะ โอ้ย ตายแป๊บ แต่ห้ามตายจริง เพราะว่างานยังไม่เสร็จ ลุก
โอเค ยกออกไปข้างนอก เหมือนเดิม ไม่ต้องพูดอะไรมาก ไป
สุดท้ายก็คิดวิธีออกก็คือ ยกออกไปข้างนอกเหมือนเดิม อ่ะ เอาวางไว้ตรงนี้น่าจะเหมาะสมที่สุดแล้ว
ส่วนตรงนี้ก็พับนะคะ เดี๋ยวก็เอาไปไว้ข้างนอก แต่พับเฉพาะแค่โซ่ง เพราะว่าเสื้อเดี๋ยวก็ห้อยไว้ในตู้คือเก่า เราจะเอาออกมาทำไมเนี่ย โอ้ ปึ๊ก
อันนี้เป็นเสื้อผ้าของ FC เอาให้ และก็เป็นของพี่ของน้องเอาให้ ตัวไหนใส่ได้ก็ใส่ ตัวไหนใส่ไม่ได้ก็ต้องใส่นะคะ เอ้ย ไม่ใช่ แว่นเป็นคนที่แต่งตัวไม่ค่อยเก่งนะคะ แบบมีชุดไหนก็ใส่ไปเลย ชุดเซยหรือไม่เซยบางทีก็ไม่รู้หรอก คิดแค่ว่าตัวไหนมันใส่ได้พอดีก็ใส่ไปเลย แต่เดี๋ยวนี้ก็มีใส่แบบกระโปรงกระโปรงบ้างแล้วอะเนาะ ก็คือแต่งตัวไม่ค่อยเป็นนั่นแหละ บางทีเราคิดว่าสวย แต่บางคนคิดว่าไม่สวย บอกให้แว่นแต่งตัวอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นอย่างนั้นอย่างนี้ แต่ท้ายที่สุดแล้วเราก็เป็นตัวของตัวเองดีที่สุดแล้วครับทุกคน เพราะว่าไม่มีใครเหมือนว่าซั่น แล้วก็ไม่เหมือนใครด้วย ถ้าเราจะตามคนอื่นเราตามไม่ทันค่ะทุกคน อ่ะ พับเสร็จแล้ว ยังไม่เสร็จนะ ส่วนอันนี้ก็เป็นเสื้อผ้าที่ไม่ค่อยได้ใส่ก็เก็บใส่แก๊สใส่ลังไปเลยจ้า เก็บไว้บริจาคให้คนที่ไม่มีเนาะ ส่วนตรงนี้ก็เก็บเข้าไปไว้เหมือนเดิมค่ะ เมื่อกี้ที่เอาฮือออกมานะ แหมคิดว่าจะเก่งจะเลื่อนตู้ได้ ตู้สนักมากเลยอะ โอเค เรียบร้อย ยังไม่เสร็จนะ ยังไม่แขวนเสื้อ ก็เก็บให้มันเรียบร้อย ส่วนนี่นะเรอก็เป็นที่นอนแบบพอเพียงของเฮา พอเพียงว่าซ่าน บ่มีเงินซื้อหรือเปล่า น่าจะบ่มีเงินซื้อมากกว่านะ อ่ะ ก็พยายามพับๆ ให้มันเข้ากัน สุดท้ายก็เอาไปเก็บเข้าตู้จ้ะ ฝากไว้นี่ก่อนนะ โอเค ยัดออกเข้าไปให้เบิดเลย ทั้งผ้าห่ม ทั้งผ้าปู ทั้งที่นงที่นอน ทั้งหมอน ทั้งเสื่อ หมอนคงหมอนข้าง หมอนกง หมอนกอด แต่หมอนไม่เคยกอดเราเลย อ่ะ ปิดกึบ ส่วนที่นอนยางพาราเอาไว้ตรงไหนเนี่ย เอ๊ะ เอาไว้ตรงนี้ก็ได้มั้ง
ส่วนฝั่งเนี้ยอะไรไม่รู้ เยอะแยะเต็มไปหมดเลย อ๋อ จัดการ
ตรงนี้มันมีฝุ่นเยอะนะคะ เดี๋ยวก็จะใช้ไม้ขนไก่หรือเปล่า น่าจะไม่ใช่ขนไก่นะ นั่นน่าจะเป็นขนผ้า ปัดลงไปอ่ะเสร็จแล้วไว้แท้นี่ขยะเอาหมุนหมุนติ้ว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 อ่ะโยนออกไปติ้วมา แล้วก็มาใช้เครื่องดูดฝุ่น เราไม่ดูดเองหรอกนะ เพราะว่าเราแพ้ฝุ่น ถึงไม่แพ้ก็ไม่ดูดหรอกบ้า ใครจะดูดวะ ดูดฝุ่นไปหลายนาทีหรือว่าครึ่งชั่วโมงก็ไม่รู้นะอ่ะจากนั้นก็มาถูพงถูพื้นพัดลมใส่จนแห้ง
ตาก
จากนั้นก็เอาผ้าปูที่นอน เอาที่นอนลงมาเลยนะคะ ก็ ให้มันทำให้มันเรียบร้อยทำให้มันเท่าๆกัน โอเค จากนั้นก็เอาพวกนี้พวกลูกพวกหลานพวกเหลนของมันออกมาก็มาจงมาจัดให้มันเป็นเหมือนดงเหมือนเดิมใครจะไม่เหมือนเดิมก็ช่างเขา
แล้ว ส่วน
อันเนี้ยคนละเรื่องแหละ ว่าแล้วก็อยากได้เตียงเนาะ อยากได้เตียงอ่ะ ก็พูดลอยๆไปงั้นแหละเนาะ เผื่อคนแถวๆนี้ได้ยินเนาะ ผ้าห่มหมอนสระออนสอนเสื้อ ใส่ลงไปใส่ลงไปให้เบอร์ลอย หมอนนี่คือเยอะอยู่นะเนี่ย เพราะว่าเป็นคนชอบนอนกอดหมอน ถ้าไม่ได้กอดหมอนคือนอนไม่หลับ
<sighs> ทุกคนตอนนี้แว่นกะ เก็บห้องแล้วเรียบร้อยเนาะ กะเบิดไปหลายชั่วโมงอยู่เนาะ แล้วเราก็จะไป ตัดผมจ้า รู้สึกว่าผมมันยาวแล้วไหม อยากตัดผม ที่จริงก็อยากผมยาวแต่ว่า เฮ็ดบ่ได้ คือยาวน้อยนึงแล้วก็อยากตัดเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปตัดผมกันก่อนทุกคนไปแล้วบ๊ายบายเนี่ยจะให้เบิ่งก็จ้า โอเค ก็มีประมาณนี้เนาะนี่ จัดเป็นระเบียบเรียบร้อยเรียบร้อย โอเค ไปแล้วบ๊ายบาย